ช่วงโควิดแบบนี้นะได้อยู่วัดแบบจริงๆจังๆก็ ทำงานไปก็ภาวนาไปนะโยม นะแค่มีสติรู้ตัวในขณะเรากำลังทำงานไปเนี่ยอย่าไปบ่นนะโยมว่าไม่มีเวลาได้ปฏิบัติธรรมเลย การทำงานนั่นนะคือการปฏิบัติธรรมเพียงแค่เราใส่สติเข้าไป นะคอย กำหนดอยู่กับปัจจุบัน นะเพื่อไม่ให้เกิดช่องว่าง ให้จิตมันเกิดราคะโทสะโมหะโลภะเกิดขึ้น นะนี่ก็เด็กๆก็มาช่วยกัน นะลูกศิษย์ตั้งแต่ยังตัวเล็กๆมา แล้วก็ยังมีอีกหลายๆคนนะที่มาช่วยแต่ก็ไม่ได้ออกสื่อ นะก็บอกกับเขาว่านะเราก็ใส่สติเข้าไปนะมีสติรู้ตัวนี่ก็คือการปฏิบัติธรรมแล้วล่ะ นะคือการไม่ให้เปิดช่อง นะกำหนดอย่างต่อเนื่อง นะเพื่อที่จะไม่ให้จิตมันมีช่องว่างในการที่จะไปคิดเรื่องไม่ดีไม่ดี อย่างนี้ก็สามารถที่จะปฏิบัติธรรมได้ในทุกที่ทุกเวลา โยมไม่ต้องน้อยใจนะว่าแหมฉันไม่มีเวลามาวัดเลยนะฉันไม่มีเวลาไปปฏิบัติธรรมเลย เราก็ทำงานไปนี่แหละ แล้วก็กำหนดปัจจุบัน นะหยิบก็รู้ว่าหยิบ ยกก็รู้ว่ายกยืนก็รู้ว่ายืนนั่งก็รู้ว่านั่งเดินก็รู้ว่าเดินเหลียวซ้ายแลขวาก็มีสติรู้ตัวเสียงใครเขานินทาเสียงใครเขาด่าเขาว่าเขายังไงมันก็เรื่องของเขา นะก็เอาใจของเราอยู่กับปัจจุบัน ทำเหมือนกับมันไม่มีจริงอะนะอย่างฝนตกเนี่ยก็บอกเด็กๆเขา นะอย่างเมื่อสักครู่นี้ฝนตกก็บอกเด็กว่า นะมันก็เหมือนกับมีฝนจริงอะแต่ว่าเราอย่าไปใส่ใจมันก็เหมือนกับ ไม่มีจริง แต่ก็ต้องระวังไม่ให้เปียกฝน อยู่กับธรรมชาติระวังไม่ให้สิ่งนั้นเบียดเบียนเรามากเกินไปแต่ถ้ามันจะเป็นโทษเป็นภัยกับเราเราก็ ต้องทำเหมือนกับว่ามันไม่มีอยู่จริง นะแต่ก็กำหนดรู้ปัจจุบันไป นะโยมลุงอีทกับโยมน้องท็อปเนี่ยก็ มาช่วยกันบรรทุกหินมาเทนะเราก็ ถือว่าจิตอาสาโยมนะแล้วก็ยังมีอีกคนอีกจำนวนเยอะเลยนะที่มาช่วยงานอาตมานะช่วยหลวงพ่อพระครูสุธรรมาธร นะวัดธรรมาภิมุขไร่ป่าจังหวัดตราด นะทุกคนก็มาด้วยใจทำด้วยใจนะแล้วก็อาศัยต้องทำนำเขา นะแล้วทุกคนก็จะเทใจทุ่มใจให้กับเราให้กับงานพระศาสนา นะก็ขอให้ญาติโยมทุกท่านนะอย่าได้คิดว่าไม่มีเวลาไปวัดทำบุญ นะเราก็ตั้งสติของเราไป นะนี่ก็เป็นสวนทุเรียนของโยมเสียเพ่งจังหวัดตราดนะโยมก็เมตตานะสร้างวัดในจังหวัดตราดแล้วก็ นะทำบุญทำกุศลมากมายทั่วจังหวัดแล้วก็ต่างจังหวัดอีกเยอะแยะ นี่ก็เป็นนะครอบครัวของโยมเอนะมาช่วยกัน นำต้นไม้จากตรงโน้นมาปลูกตรงนี้นะย้ายมาไม่ได้ทำลายเขาเพียงแต่ย้ายที่ ตรงไหนที่ เยอะแล้วเราก็ย้ายจากที่เยอะๆนะโยมประหลัดหลิบ นะโยมประหลัดเทศบาลบ่อพลอยก็เกษียณแล้วก็ช่วยงานบริจาคต้นไม้มามีสติอยู่กับงานไม่ให้โลภโกรธหลงเกิดขึ้นนั่นคือการปฏิบัติธรรมตั้งใจปฏิบัติธรรมนะโยม